สวัสดีครับอยู่กับในเกม Roblox แมพ Godzilla วันนี้นะครับ เราจะมา เล่น Godzilla สองพันสิบเก้าในแบบ เอ้ยลืมบอกคุณผู้ชมก็อยู่กับช่อง Ghostface นะครับผม คือแบบวันนี้นะคะเราคือแบบผมต้องเล่นในตัวที่มันใกล้เลยเคียงเลเวลร้อยให้ได้ให้ได้เลเวลร้อยเลยวันนี้เลย เอาแบบเอาผมต้องทำได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบห้าแล้ว แบบไม่เป็นไรนะ คือแบบเราแบบเล่นไปเรื่อยๆเลยอะเออจนกว่าจะเลเวลร้อยอะ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับผม พ่นไฟ ได้เอได้ เอ พี เยอะกว่า Godzilla Final War ร่างพ่นไฟสีส้มแล้ว ที่มันเสียงแบบนี้ คือวิคือวิคือยังไงนะทำเสียง มาวันนี้ ส่วนวันนี้เราจะมาทำเอ้ยเราขอต้องขอต้องดูใต้ปากก่อนมันเป็น แดง ขอขอขอ งั้นมันตัวใหญ่อ่ะ ก็มันเป็นเสียงแดงนะ มา แต่มันใช่นะ เสียงมันใช่นะมันใช่นะตอนนี้ก็เลย เอ พี แล้วนะครับผม ตอนนี้เลเวลแปดสิบห้า เดี๋ยวผมแบบเดี๋ยวผมเอามาตัดต่อให้ดูเลยครับแบบตอนนี้เลเวลแปดสิบห้า เอามาตัดต่อให้ดูเลยเขียนเลยนะครับผม <laughs> นี่หน้าจุ่มกับไฟเข้าไป มันก็จะร้อน นี่คือโตเกียว เมื่อคืนนะครับผม ผมอะ ไป เจอคนคนหนึ่งที่ผมขอเป็นเพื่อนเขาไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้แต่อยากให้เขามาเซิร์ฟเวอร์ผมบอกถ้าผมไม่เจอเขาอะ ผมต้องเล่นในตัวนี้ตลอด เพราะว่าเดี๋ยวเขาจำผมไม่ได้เอาเรื่องเลยนะ เพราะเขาไม่ได้ดูชื่อผม ก็อาจจะดูก็ได้นะ บางทีอะ เราก็ต้องเล่นตัวไหนก็ได้ไงแต่ว่าเราเขาอาจจะไม่ได้ดูชื่อก็ได้ ว้าวงอกของ มาทำง่ายมันไม่ไฟไฟน้ำโบมันเสียงเหนื่อยสุดแล้ว ไหน ถ้า ถ้าพวกคุณนะ อยากให้ผมทำเสียงก็อดซิลล่าตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเอาไอ้ตัวนี้อ๋อ เอาไปเอาไปเอาไป พลังงานใช้เพียงพออยู่ โอเคร้อยเต็ม ร้อยเต็มครับผม เสียงแบบนี้ผมแบบสองพันสิบเก้าผมเคยโดนฆ่าครั้งหนึ่งนะ มีตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยแพ้เลยก็คือ คือตัว เอ่อ Godzilla Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ผมไม่เคยแพ้เลย ไม่ใช่เออ Godzilla อะไรวะจำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว ไม่เคยแพ้เลยนะ ผมไม่เคยแพ้เลยการเล่นตัวนี้ ผมไม่เคยแพ้ใครเลยตอนเนี้ย ไม่เคยแพ้เลย ขนาดเฮียเซยังสู้ผมไม่ได้ เมื่อคืนนะผมสู้เฮเซด้วยไฟน้ำวอลุมแต่ไฟน้ำวอไม่ไหวไฟน้ำวอตายผมก็แค้นก็ฆ่ามันก็ฆ่าด้วยพ่นไฟอย่างนี้แหละครับผม นะครับผม ทนไม่ไหวไงเขาเขายังจำได้อยู่นะครับผม แต่ผมก็เลิกเล่นไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมง่วงนอนทุย อืมผมชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ เป็น Roblox ที่มันดีมากๆที่แบบ เก็บ เอ พี ง่ายดีนะ แบบไม่ต้องเอาไม่ต้องรับเลเวลจากใครไม่ต้องรับ quest จากใครเลยทำ quest เอง quest เราคือฆ่าคนอย่างเดียวเลยนะครับแบบเนี้ย เราพลังงานเต็มก่อนครับเดี๋ยวจะทำเสียง มา อืมอืมอ๋อ โย จะมาเป็นอย่างนี้นะครับยุคเลเจนดารี่เนี่ย แล้วผมจะเดี๋ยวผมจะมาทำเสียงสองพันสิบสี่ด้วย ว่าเป็นหนึ่งสองพันสิบสี่อ่ะ ทุกคนลองคิดดูครับ คีบเบลข้างบนเนี่ยสามอันเนี่ย มันเป็นอันเดียวกันสองพันสิบสี่ส่วนข้างหลังมันมันคนละอันส่วนตรงหางมันก็อันเดียวกันลำตัวไม่เหมือนลำตัวคล้ายๆกัน ตัวไม่เท่ากัน ตาไม่เหมือนกันไฟไม่เหมือนกันไอ้นี่จะสว่างกว่า นี่ตึกหายไปเลย วันนี้ผมต้องเอาเลเวลประมาณไปสิบหกบาท ให้ไปสิบหกครึ่ง อืม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลเวลหนึ่งร้อยอ่ะ ผมอ่ะ อืม เอามา ทำตาม กี่ นี่แล้วก็ไม่โดนอะไร คือ skill เนี้ยมันดีนะ คือแบบมันไอ้ดีมากเลย ทุกคนจำได้ไหม ผมได้ทำคลิปอะไรไปบ้างอะ รีวิว Godzilla แล้วก็มีเฮเซบากวนเปล่าวะ มีป่ะ ตอนนั้นผมยังเลเวลน้อยมากเลย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แพ้แล้ว สองพันสิบเก้าละ ไม่ค่อยได้แพ้แล้ว เจอแต่ปล่อยแล้ว แต่บางทีก็ไม่เจอปล่อยครับผม ฮัลโหล สกิล อ๋อ วองห้อง แต่ว่าพอแค่นี้ก่อนไหม คือแบบฟาร์มยากหน่อย คือตัวละครตอนนี้ฟาร์มค่อนข้างยาก คือมันดีบ้างเลยนะตรงนี้ มาต่อไปจะพ่นรอพ่นไฟครับผม นักครึ่งๆครับผมจะได้ เอาเต็มๆเลยก่อน นี่พ่นเสียงรอ เต็มละหนึ่งร้อย อืมอ๋อ ห้อง ใกล้จะแปดสิบหกแล้ว คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม
แล้วเหรียญเราจะไปยังไงวะไอ้หนู มันครบหรือยังวะของ
ดิ อืม สำหรับคลิปนี้เนี่ยพอไหม สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แล้วก็อย่าลืมเป็นเพื่อนกับผมในเกมนี้ด้วยนะครับ ขอไลค์ประมาณเยอะประมาณร้อยก็พอและก็พอใจและคนหนึ่งก็ยังพอใจอยู่เลยบ๊ายบาย ทำเสียงก่อน